ค่ำคืนนี้จะพาชาว Sepia Case ทุกท่านมาฟังเรื่องเล่าจากพงไพร เรื่องเล่าตำนานจากป่าลึกใกล้ชายขอบ คืนหนึ่งในปลายเดือนตุลาคม ช่วงปลายฝนต้นหนาว เสียงแมลงกลางป่าดังระงม กลิ่นดินเปียกชื้นลอยอบอวนรอบกองไฟ ทีมนักสำรวจสัตว์ป่าสี่คนเดินทางเข้าป่าทางตอนเหนือเพื่อเก็บข้อมูลของเสือโคร่งตามโครงการอนุรักษ์ พวกเขาใช้เวลามาหลายวันจนถึงหมู่บ้านชายขอบที่มีชายแก่คนหนึ่งชื่อตาคำ ชายชราผิวคล้ำ ดวงตาแหลมลึก เป็นอดีตพรานป่าที่ใครๆในละแวกนั้นต่างรู้จักและเกรงใจ คืนนั้นหลังอาหารค่ำ ตาคำมานั่งสูบยาเส้นข้างกองไฟ นักสำรวจคนหนึ่งเปิดประเด็นถามว่า ตาคำครับ แถวนี้เคยมีคนเห็นเสือดำไหมครับ พวกเราอยากได้ภาพมัน มันหายากมากเลยนะ ตาคำเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนหัวเราะในลำคอแห้งๆ เสือดำในป่านี่ มันไม่ใช่เสือธรรมดาเดินหลาน มันคือเสือสมิง ตาคำหยุดนิ่งไปครู่ พร้อมพ่นควันจากยาเส้นลอยฟุ้งชั่วอากาศ หลังจากนั้นแกก็เริ่มเล่าช้าๆ เสียงแหบพร่าแทรกด้วยกลิ่นควันยา เมื่อก่อนข้าก็เคยเป็นพราน ยิ่งลึกเข้าไปในป่าฝั่งโน้น ยิ่งเจอของแปลก เสือที่ว่าใหญ่ๆน่ะ มันยังกลัวผีป่าอยู่เลย มีอยู่คืนหนึ่งข้าตั้งแคมป์แถวเขาหัวแดง ได้ยินเสียงคนร้องเหมือนลูกคนขอความช่วยเหลือ ข้าถือปืนเดินตามเสียงไป แต่พอพ้นพุ่มไม้